ยกขึ้นมา วางข้ามหัว อ่ามาเลยครับ ไอเดียมา อ่าลองใช้โฟมเล็กก็ได้ครับเพราะดูโฟมใหญ่ปล่อยไม่ได้
ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรหญิงสองปีครับ รายงานตัวรับเหรียญรางวัลด้วยครับ ระดาวันนะครับสุวพัฒน์สิมาพรนะครับรายงานตัวด้วยครับ
อันนี้อ่ะ ใส่แว่น
อะไรมึงเป็นนะ
เอานี้ออก
มึงก็เป็น
ยืดอีกยืดแขนอีกเออยาวนั่นแหละขวาดี นิ่งไว้ก่อนดิสุดแล้วนิ่ง
ไอ้เร็ว
นิ่ง
ไอ้เร็ว
ดี
ร้อยเมตร
ใหญ่เนี่ย
ซ้ายเร็ว ขวาเร็วอย่าเร็วดิเออนิ่งไว้ก่อน
แม่ครัวให้หนูต้องใช้
นิ่ง
นี่ด้วย
นิ่งดี โอ้โหขนาดนี้เลยท้องฟ้า
ท้องฟ้าน่ากลัว
ปันนภา
อ่า
รับรายงานตัวด้วย
มันเหมือนกับการพายเรือมาพายเรือปั๊บ มันยังต้องนิ่งไว้นิดนึงเลยเพื่อให้ให้แรงแรงมาแรงมาแรงที่มันอยู่ในตาในตามมือเนี่ย มันไหลมันไหลมันไหลไปตามหลุดไปตามฝ่ามือหนูให้ได้ หลุดไปให้ได้ถ้ามาดูท่า
ร้อยเมตรรุ่นสิบหกปี
เห็นไหมครับแรงอ่ะมาดูด้วย
ยาวันอะไรครับ
ปึ๊บเห็นไหมครับ
วันอะไรครับรายงานตัวรับเหรียญรางวัล
แรงมันก็จะ ถูกกระแทกไปในอากาศ
ร้อยเมตรนะครับ
มันก็จะไม่เกิดความเร็ว
และดาวัน
โอเคถ้าหนูไม่ใช่นักกีฬาหนูว่ายังไงก็ได้แต่นักกีฬาทุกอย่างทุกรายละเอียดหนูต้องเก็บให้หมด
มาได้นะครับ
เข้าใจไหมครับเก็บให้หมดแล้วถ้า สุดแล้วค่อยยกขึ้นมาช้าๆวาง วางให้ไกล
พัฒนะครับสุประเสริฐ
ไกล ไกล
คิวครับ
ยังไงไกลไกลยังไงยืดเอื้อมอ่ะมันดึงเอื้อมเอาอะไรทุกอย่าง นั่นแหละเอื้อมแล้วดึงกลับมา สุดหลัง วางแล้วเอื้อม เอื้อมมือทุกครั้งอ่าลองดูใหม่ครับ อ่ะคุณตรวจสอบก่อนมา
ต่อไปนะครับเป็นการมอบเหรียญรางวัล
มายังไง
วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายรุ่นอายุสิบสองปีนะครับ
พรุ่งนี้มาเร็วด้วยนะ มา
รองชนะเลิศอันดับสองครับ วิทิไกรดาวอบ้านทองต้น
ไปต่อ
ต้นนุ้ยนะครับ
ยืดให้ยาวให้ได้
สี่สิบสี่จุดหกนะครับ
ยาวอีกเยืดให้สุดสุดแขนเราอะ ยืดเหมือนจะจับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
วางกระแสมือข้างหน้า
การ
เหมือน
ชยานนท์นะครับหายปีจากอัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ
เหมือนให้หนูจะจับข้างหน้า
สิบสี่จุดสามนะครับ
ตัวหนูวาง
ชนะเลิศนะครับปิยวัฒน์สืบบูรพัฒนานะครับอัสสัมชัญสมุทรปราการ
เอื้อม ตาม
จากคิวสิบสามจุดสองครับ
ครบแล้วครับครูเบิร์ต
เคบอมบอมมาหนึ่งเดี๋ยวขอเช็ครอบเดียวบอมมาไง
แม่ยังไม่มา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประสาทจะลงเยอะแล้วเวลา
ต่อไปนะครับเป็นการแข่งข้อไหล่ระวางนะครับ วิ่งหนึ่งร้อยเมตรรุ่นอายุสิบสองปีหญิงนะครับ รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ทิวาพรนาคคำครับผู้คุณอุปถัมภ์ครับ